สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเล่นบล็อกไม้กันนะครับใช่ไหมน้องใหม่
สวัสดีค่ะหนูจะ ใช่ค่ะ
ตามนี้เลยตามวาง ไม่วางเรียงวางเรียง โอเคเราจะมาวางเรียงนะครับเล่นบล็อกไม้ที่แบบดึงออกแหละ
นึกว่ามาสร้างบ้าน
<laughs> ไม่ได้สร้างบ้าน โอเค วางเรียงเลยนะครับ
มันก็จะเป็นแบบนี้แม่
ใช่ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม อ่ะค่อยๆค่อยๆช่วยกันต่อเรียง ต่อช้าๆมันจะได้ตั้งๆดีๆจะได้ไม่โอนเอง
เดี๋ยวเราค่อยมาดู EP 2ตอนที่เราต่อเสร็จนะฮะ
ยึบเล่นกันเลยนะครับ
ต่อให้เสร็จก่อน EP
มันต้องพูดอีกที นี่นะครับใส่ไปเลยใช่ไหม
ค่ะใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะ
โอ้ยมือโดนมือโดนมือโดน
ใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะ
ใช่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ จึ๊บ ช่วยกันช่วยกันช่วยกันต่อ วางช่วยกันต่อ นี่นะคะแล้วก็ช่วยกันต่อใกล้จะเสร็จแล้วนะ อ่ะเอาแค่นี้ก็ได้แค่นี้ก็ได้แค่นี้แหละแค่นี้แหละ จะได้จบเร็วๆโอเคนะคะ พอแล้ว ที่เหลือก็จะไว้ตรงนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะสูงเกินไปนะโอเคเราก็จะมาเล่นกันใช่ไหม มาเป่ายิงฉุบว่าใครจะได้เริ่มก่อนยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ป้ายิงยาวไปกับ
ยิงชุบ
เดี๋ยว
โอเคน้องใหม่เริ่มก่อนอ่ะดึงก่อนเลย
หนูดูอันนี้ก่อน
ดึงอันหนึ่งอันหนึ่งอัน โอเคนะครับ นี่ทุกคนก็จะเป็นบล็อกไม้นะครับต่อไปตาเรานะเราก็จะดึงอันหนึ่งนะครับ เราจะเอาบล็อกไม้ไว้ข้างๆนะครับเพื่อจะได้ไว้เรียงใหม่นะ
ตายสุด
ต่อไปตาน้องใหม่ จึ๊บ โอเคนะครับต่อไปก็ตาพี่ เริ่มยาก ตรงไหนหลวมตรงไหนหลวมบ้าง นี่ตรงนี้หลวม น้องใหม่น้องใหม่ทำตกแน่เลย ทำไงทำไง
อันนี้ได้นะเว้ยนี้ไม่หลวม
อุ้ย ทำไงทำไงเอาไงทีนี้ ทำไงทำไงทำไง
อันนี้ไม่หลวม
โอ้โห ตัวหลักหมดเลยอ่ะ คนที่เสียเปรียบไม่ใช่เราแต่จะเป็นน้องใหม่ โอเคตาน้องใหม่ <laughs> เฮ้ย เล่นต่อ มีการโกงเกิดขึ้น พอจะหมดแล้ว โอเคตาพี่ นี่อันนี้ สวัสดี อ่ะตาน้องใหม่หรือจะเอาตรงไหนเนี่ยไม่เอาด้านบนดิ พังไปเดี๋ยวมาไม่เอาด้านบนไม่เอาด้านบน ไม่เอาด้านบนไม่เอาด้านบน
เอาด้านล่าง
เอาด้านล่าง
ด้านนี้ โคตรจะหล่น
น้องใหม่ก็เอาเลยพังก็คือพัง อย่างนี้ก็ได้เหรอครับ สุดยอด น้องพีรู้มากตาน้องใหม่ ใครรู้คนสุดท้ายโดน ตาน้องใหม่ โอเคน้องใหม่แพ้น้องใหม่ถึงคนสุดท้ายโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ